โอเค No, not stand up. โอ้ยมันเจ้าเอ๋ยลุกขึ้นมาเบ่งขี้ โอ้ยลุกขึ้นมาเบ่งขี้ พอเบ่งออกปุ๊บลงไปนั่งต่อ โอ้ย อ้วน
How much, Mommy?
พี่แจ๊ดอ่ะ
เรียบร้อยเลยจ้ะ
มือเจ๊มือเจ๊เพเพตังเพเพมันหน่อย
How much?
thirty-five in my bag ข้าวหนึ่งนะจ๊ะ ลูกยกตูดขึ้นมาเบ่งที่เสร็จแล้ว ลงไปนั่งต่อ เขาล้อเอาเงิน
จะด้วย
อืม